จากวิดีโอที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำในส่วนของ Park Power เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าคือเราสามารถที่จะ กด Circuit Breaker ปุ๊บ แล้วก็รันได้เลยแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาวาดวงจร control นะครับ เพื่อใช้ในส่วนของ Magnetic Contactor ในการ control ให้ K1 นั้น start โดยการกดสวิตช์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนแรกก่อนนะครับ ก็จะต้องมี Fuse Control ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมมาบริเวณนี้ จากนั้นนะครับที่หน้าต่าง property นะครับ ผมมาที่ symbol นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า fuse นะครับ แล้วกด find นะครับ ก็จะเจอฟิวส์อยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น single pole นะครับ นี่ก็ single pole เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเลือกใช้ตัวนี้ละกันนะครับ ผมมาดูขนาดใกล้เคียงกันไหมโอเค ก็ใกล้เคียงนะครับ ทีนี้ผมก็มาวางไว้บริเวณนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกด Manufacturer นะครับ กด Search นะครับ แล้วก็ Search ที่นี่เลยนะครับ ก็จะเจออยู่ตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ 5SG1810 นะครับ ดับเบิลคลิกมา Select นะครับ แล้วก็กดโอเค มาแล้วมารอแล้วนะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาสวิตช์ส่วนของตัว NC นะครับ 9596 ตัวนี้นะครับ มาใช้งานในส่วนของตัว RT1 นะครับ อันดับแรกเราก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ contact นะครับ อีกครั้งหนึ่ง กด enter นะครับ ทีนี้ ก็มาดูว่าจะมี contact เราจะใช้ contact ประเภทตัวนี้นะฮะเป็น ขออภัยนะครับ เป็น NC delay contact นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็นำมาวาง อยู่ในแนวเดียวกันกับ RT1 นะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ ไปที่ RT1 คลิกที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับ กดปุ่มโอเค นะครับ เขาก็จะดึง Contactor 9596 มาใช้นะครับ ตัวนี้ จากนั้นนะครับก็ให้คลิกนะครับที่ ตาราง Contact ตัวนี้ครับ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ เดี๋ยวดึงมาทางด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Fuse นะครับ F2 เหมือนกันนะครับ ย้ายมาให้ตรงนะฮะ ที่เวลาเดินนะครับ ก็จะได้พาดเส้นพอดีเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะมาใส่ในเรื่องของ Switch S1 นะครับ ทีนี้ก็มาที่ช่อง ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ Symbol ตรงนี้ผมก็พิมพ์คำว่า push นะครับ push นะครับ ต้องการจะใช้เป็น push button switch นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น NC ใช้ตัวนี้นะครับ double click นะครับ จากนั้นผมก็นำมาวางประมาณ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ Manufacturer Part นะครับ แล้วก็กด Search นะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็น LASIK แล้วกันนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะมีขามาด้วยนะครับ ทีนี้ตัวต่อมานะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง multiple copy นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นนะครับ เขาเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ คือ LASIK แต่ว่าก็คือมันเป็น NC ตรงนี้ต้องเป็น NO นะครับ ผมก็จะ replace นะครับ โดยการ select คลิกขวา แล้วก็มาที่ symbol นะครับ แล้วก็ replace ทีนี้ผมก็ select only นะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น NO นะครับ ตัวนี้นะครับ select นะครับ เป็น NO แล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับ ทีนี้ผมก็มาดูที่คอย K1 นะครับ ผมก็มาที่คำสั่งไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์คำว่า coil นะครับ ก็จะเป็นคอยตัวนี้นะครับ relay coil นะครับนำมาวางให้ตรงแบบนี้นะครับ จากนั้น Manufacturer Part ขออภัยนะครับ มาที่นี่นะครับ แล้วก็ force ให้เป็น K1 นะครับ กดที่นี่นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้ก็วางตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัว Contact ช่วยนะครับ ผมก็มาวางตัวนี้นะครับ พิมพ์ Contact อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ Contact นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้นะครับ จะใช้เป็น NO Contact ตัวนี้นะครับ ก็มาวางนะครับห่างตรงนี้หน่อยนะครับ คลิกแล้วก็จากนั้น force เป็น K1 นะครับ กดนะครับเข้าไป เพื่อให้เขาดึง Contact ช่วยขา 13 14 เข้ามานะครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับสมมติว่ามีตาราง Contact K1 มาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับจะเป็น Contact ช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ Copy มาเลยนะครับ ทีนี้ multiple copy นะครับ มาวางตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Symbol Property นะครับ จากนั้นก็มากดลงตรงนี้ แล้วกด Search อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้จะไม่มีขา Contact ช่วยนะครับ เพราะว่าตัว Contact K1 เองเนี่ยนะครับ ก็คือเราใช้ไปครบหมดแล้ว คือเขาจะมีคอย A1 A2 นะครับ แล้วก็ขา 13 14 ส่วนตัวนี้เป็น Contact เราไปหมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือการ add contact ช่วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมา add contact ช่วยกันนะครับ แล้วก็มาที่ K1 นะครับ คลิก select คลิกขวา Symbol Property นะครับ จากนั้น Manufacturer Part นะครับ ตรงนี้เป็น contact นะครับ ตรงนี้ขายังไม่มีให้ใช้งาน เราก็มา search ที่นี่เลยนะครับ ตัวที่จะใช้นะครับ ใช้ reference LADN นะครับ จากนั้นกด search ถ้าไม่เจอกด uncheck box ออกนะครับ จะเจอ LADN 11TQ นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีขา 6162 เพิ่มเข้ามา select นะครับ มี 5354 แล้วก็ 6162 เพิ่มเข้ามาตรงนี้ใช้เป็น NO ก็คือจะถูกจองที่ 5354 นะครับ แล้วกดโอเค นะครับ นี่ครับเขาก็จะจอง 5354 ไปได้ทันทีนะครับ ทีนี้ก็จะมี contact ช่วยเหลือว่างอีกตัวหนึ่งคือตัว NC 6162 นะครับ ที่นี่ ทีนี้ต่อไปก็มาวางหลอดไฟนะครับ ก็มาที่ Search เช่นเดิมนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนคำค้นหาเป็น Indicator นะครับ ผมพิมพ์ IND นะครับ Find นะครับ เพื่อมองหา Indicator หรือ Lamp นั่นเองนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็นำมาวาง จากนั้นนะครับ Search นะครับ ใส่ยี่ห้อเข้าไปให้เขานะครับ ผมใช้เป็น Green 250 โวลต์ Single Indicator นะครับ ตัวนี้ของ Legrand Select ไปนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ทีนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็คือในส่วนนี้เราวาง Layout ในส่วนของตัว Component เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเดินสายไฟเลยครับ ก็ทีนี้มาเริ่มที่สาย ground ตัวนี้แล้วกันครับ ขั้ว M นะครับ ก็มาที่ Draw Multiple Wire นะครับ แล้วก็ Uncheck Box นะครับ เลือก Protection นะครับ แล้วก็เดินไปเลยครับ Connect ที่นี่นะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของตัว X1 นะครับ ก็คือยังขาดในเรื่องของตัว Terminal ผมก็ไม่ insert Terminal ที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมก็มา force ที่ x1 นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ก็จะได้เป็น x1 ตัวที่ 4 ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ตัวที่ 4 คลิกขวานะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง attribute นะครับ แล้วก็check box นะครับ เอา x1 ออกไปนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกนะครับในส่วนของสายไฟนะครับที่ draw circle wire นะครับ เลือกใช้เป็นแบบ 230 โวลต์ AC นะครับ จากนั้นนะครับผมก็มาเดินจุดแรกนะครับที่นี่ ผมก็แท็บออกมาจากตัวข้างล่าง F1 นะครับ จากนั้นเดินมานะครับ ขึ้นนะครับ มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาหา F1 ทันที จากนั้นก็เดินยาวมาเลยครับ แล้วก็เดินมาถึง S1 นะครับ เดินไปเลย แล้วเดินต่อขั้วที่ K1 นะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นที่ขั้ว A1 นะครับ ก็ใช้ในส่วนของสาย neutral นะครับ เดินลงไปนะครับ ขออภัยนะครับ สาย neutral ใช้ที่ draw multiple wire นะครับ แล้วก็เดินที่ neutral ต่อลงไปนะครับ จากนั้นในส่วนของขั้วตรงนี้นะครับ ก็เดินใช้ draw second wire นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เดินนะครับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินนะครับมานะครับ อ้อมหลังมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาต่อที่ข้างล่างของระหว่างตัว S1 กับ S2 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำ sequence กันในช่วงหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยทำ sequence กัน ทีนี้ก็มาใช้คำสั่ง stretch นะครับ เพื่อยืดแนวเส้นขึ้นไปนะครับ สักหนึ่งช่องให้มันสมมาตรกันนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ draw multiple wire ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินสายเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา extract command นะครับ แล้วก็เดินนะครับ มาที่นี่ ในส่วนของสาย neutral นะครับ ของหลอดไฟนะครับ เราก็เลือกที่นี่นะครับ แล้วก็มาเลือก neutral อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาเดินที่ขั้วหลอดไฟเลยนะครับ จากนั้น cross ไปเลยครับ เดินขึ้นไป แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ process นะครับ เพื่อ run wire mark นะครับ แล้วก็เลือก rerun number นะครับที่นี่ แล้วก็เลือกเป็น current scheme นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เราก็จะ run wire mark ได้ละนะครับ ทีนี้ จากนั้นนะครับก็จะ take BOM นะครับ โดยมาที่ตัว project นะครับ แล้วก็เลือกที่ report นะครับ จากนั้นก็ดูที่ bill of material นะครับ นี่ครับ ก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราถูกใช้งานนะครับ แล้วเราก็ค่อยลองออกไปเป็น Excel หรือว่าออกมาเป็น Drawing ดูก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น bill of material นะครับ แล้วกดโอเค กด close นะครับ กด close นี่ครับ มาแล้วครับ เราก็จะได้เป็นรายการ bill of material แบบนี้ครับสำหรับในการสั่งซื้อนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำวงจร schematic แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks Electrical ในการที่จะสร้าง schematic ในการควบคุมมอเตอร์ด้วย contactor นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอในครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะคิดหาบทเรียนดีๆ จะประยุกต์จากบทเรียนที่เราเคยเรียนในสมัยปวช แบบนี้ครับ เดี๋ยวมาสร้างด้วยโปรแกรม SolidWorks Electrical ให้เราได้เล่นได้ลองใช้งานกันนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไทย Electrical Drawing ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ